โลกนี้มีมาก่อนผู้คน แต่โลกจะทนอยู่ได้นานสักเท่าใด
เอกชนกับภาครัฐมันต้องร่วมมือกันนะเพราะฉะนั้นรัฐก็ต้องฟังเขา
ถ้าเงินหมื่นแสนล้านถูกพลานไปใช้สร้างอาวุธมายัดใส่มือคน
ภาครัฐต้องฟังเขา ไม่มีใครเสียศักดิ์ศรีไปกว่ากันหรอก ถ้าร่วมมือมันจะเร็วขึ้น
ขวานนี้มีมาก่อนเราเกิดคือสิ่งประเสริฐ
อะไรที่ร่วมมือกันได้ก็เอามาช่วยกัน นะ ถ้าเราทำแต่คนฝ่ายเดียวไอ้ทั้งนี้ก็ไม่รับประโยชน์ไม่รู้เรื่องไม่ทำออกไปแล้วใครจะใช้ใครจะเข้าใจอ่ะ
ที่มีบ้านเป็นของตน จะแยกไปทำไมไร้เหตุผล
มันจะขยายกันต่อไปได้ยังไง มันต้องร่วมมือกันอย่างนี้รัฐกับเอกชน
พี่น้องประชาชนจะอยู่อย่างไร
ไม่เอื้อผลประโยชน์ซึ่งกันและกันไม่มี
แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องของไทย
นะเพราะสิ่งเหล่านี้มันต้องทำให้เกิดความชัดเจนมากยิ่งขึ้น ในการลงทุนในการร่วมมือ อันนี้รัฐทำอันนั้นเอกชนไปช่วยทำสานต่อเนื่องกันไม่งั้นทั้งหมดมันไปไม่ไหวหรอก
ให้โลกรับ รู้ว่าเราคือใคร
ในการสตาร์ทระยะแรกมันต้อง
ขวานเอ่ยขวานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียว
รวมไทยสร้างชาติ
ฟ้านี้มีโอกาสเป็นหนึ่ง ถ้าคนคำนึงถึงการเสียสละ เหล่าบรรพชนพลีชีพแลกมาต้องเสียน้ำตาเลือดเนื้อไปเท่าใด แผ่นดินยามมีคนคอยยุแย่และซ้ำยามแย่บ้านเมืองลุกเป็นไฟ ถึงเวลาต้องรวมแรงรวมใจตักน้ำไปดับไฟด้วยหัวใจยุติธรรม แถบธงแดงขาวน้ำเงินจงโบกนำความเจริญสู่พี่น้องพ้องไทย ให้โลกรับรู้ว่าเราคือใครขวานเอ่ยขวานไทยดวงใจเป็นหนึ่งเดียวขวานที่ไม่มีดำนำไปใช้ย่อมไร้พลัง คนไทยไม่เคยแบ่งข้างไทยแขกจีนฝรั่งที่เกิดอย่างเมืองไทย ใต้ร่มบรมโพธิสมภารพระเจ้าอยู่หัวพระราชินีทรงห่วงใย ลูกเอ๋ยหลานเอ๋ยล้วนคนไทยมาสร้างฝันวันใหม่ให้ขวานไทยใจหนึ่งเดียว
เมื่อโลกปรับเราก็ต้องเปลี่ยน
เปลี่ยนก่อนที่จะถูกเปลี่ยน
ต้องร่วมมือกันและทำทันที
ผลของเกษตรเข้มแข็งคือเกษตรกรมั่งคั่ง
ตลาดออนไลน์ไทยก้าวไกล เศรษฐกิจไทยจะก้าวหน้า
เราสามารถทำลงไว้ถึงสามสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์คงไว้สืบไปครับ